เอาแล้วเอาแล้ว อืม บิดแขน Padzang บิดแขน submission submission Exigeyser อย่าอย่าเพิ่งยอมนะอย่าเพิ่งยอม อย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งเกมง่ายเออ Padzang บอกไว้ชีวิตไว้ก่อนนะฮะ เอารวบขา Padzang Padzang เน้น submission นะแมตช์นี้เน้น submission ยังไงดีเกมไวหรือเปล่า เกมไวยังยัง Exigeyser ยังทนได้ Exigeyser ยังทนได้อยู่นะฮะเอาคืนบ้างแล้วเอาคืนบ้างแล้ว Exigeyser Exigeyser ขอขอ bear hug เอาคืนบ้าง ยังไงดี ยังไงดีคู่นี้เปิดอ่ายังนะฮะ คู่นี้เปิดมาใส่ submission กันรัวๆนะฮะ ไม่มีใครยอมใคร จับ snap suplex เรียบร้อยเข้าไปนะฮะ เอาแต่ Exigeyser ลุกขึ้นมาเวียง Padzang กระโดดข้ามหัวจากนั้น จับแบกและเอาไม่ได้เลยโดน Padzang reverse ดี ดี ที เข้าไป Padzang ลากจัดฉากแล้วเรียบร้อยจังหวะนี้ เอา ล็อกขาแบบนี้เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย submission อีกแล้ว submission อีกแล้ว Exigeyser ไหวหรือไม่ไหวหรือไม่อ่า Padzang Padzang ไว้ชีวิตนะฮะและขึ้นเชือก จากนั้นกระโดดทิ้งศอกลงมา กดเลยกรรมการนับ หนึ่ง สองยังยังได้แค่สอง เป็นของ Exigeyser ขอเอาคืนมาแล้ว ยังไงดีคืบเลย และล็อกคออืมคู่นี้ <laughs> คู่นี้เรียกว่าล็อกกันไปล็อกกันมาไม่ยอมใครจริง submission ไปมา Padzang อย่าเพิ่งยอม อืม Padzang แก้ได้ฮะ จากนั้น Padzang เหวี่ยงเด้งเชือกมา และเอา จะจับ spinebuster แต่ไม่ได้นะฮะ เจอ Exigeyser สวนคืนจากนั้นเอา เอส ที เอฟ เอส ที เอฟ เอส ที เอฟ Padzang รอดไม่รอด เอส ที เอฟ เอส ที เอฟ รอดไหม ยอมไหม เรียบร้อย <laughs> Padzang ต้านไม่ไหวจริงๆ